เมื่อมีผู้สื่อข่าวได้ถามนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี เรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ประเด็นที่พรรคฝ่ายค้าน นำมาเสนอเรื่อง ดีลแลกประเทศ ซึ่งถามว่าการดีลแลกประเทศครั้งนี้ เอาประโยชน์ของประเทศ ไปแลกกับ ตระกูลชินวัตรหรือไม่ นางสาวแพทองธารก็ถามกลับว่าตระกูลชินวัตรได้อะไร หากจะบอกว่าได้นายทักษิณกลับมา ก็คงเป็นเรื่องนี้ตลอดไป จะมามองว่า ทำเรื่องอะไร ก็เป็นการแลกประเทศไปเสียหมด อยากขอให้ใช้เหตุผลบ้าง อย่าใช้แต่อารมณ์นั้น เมื่อนางสาวแพทองธาร ถามกลับมาเช่นนี้ จะเป็นด้วยความไม่รู้หรือแกล้งไม่รู้ แต่ว่าผมก็อยากจะให้นางสาวแพทองธารได้เข้าใจว่าตระกูลชินวัตร ได้อะไรบ้าง และที่บอกว่าได้นายทักษิณกลับมาและก็คงจะเป็นเรื่องเดียวตลอดไปนั้น ก็ต้องยอมรับนะครับว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก เพราะหนึ่ง เมื่อตระกูลชินวัตร ได้นายทักษิณกลับมาแบบเท่ๆ โดยไม่ต้องติดคุกแม้แต่วันเดียว เป็นอภิสิทธิชนอยู่เหนือกฎหมาย นางสาวแพทองธารก็เคยบอกว่า เป็นเทวดา จนมีการพูดว่าคุณทักษิณเป็นนักโทษเทวดาและสิงสถิตอยู่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ 2 พรรคเพื่อไทย ได้เป็นพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ทั้งที่ได้คะแนนเป็นอันดับ2แต่เมื่อฉีก MOU กับพรรคก้าวไกล แล้วก็ จับมือกับ กลุ่มอนุรักษ์นิยม ทำให้สมาชิกวุฒิสภาสายคสช.ได้โหวตสนับสนุนนายเศรษฐาทวีสิน ซึ่งเป็นบุคคลใกล้ชิดกับครอบครัวชินวัตร ได้เป็นนายกรัฐมนตรี แล้วก็พรรคเพื่อไทยก็เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล 3. ครอบครัวชินวัตร ได้ เป็นนายกรัฐมนตรีอีก1คน รวมแล้วเป็น3คน เพื่อเป็นเกียรติประวัติและวงตระกูลชินวัตร ที่มีนายกรัฐมนตรี ตระกูลเดียว3คน และนางสาวแพทองธารก็เป็นนายกรัฐมนตรีที่อายุน้อยที่สุด ในประวัติศาสตร์ของการเมืองไทยด้วย 4. เมื่อนายทักษิณกลับมาประเทศไทย ก็ได้ใช้ บทบาท การเป็น ผู้มีบารมี เหนือรัฐบาล กระชับอำนาจ ทั้งอำนาจรัฐอำนาจการเมือง จนทำให้ตัวเองเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดทางการเมืองของประเทศ และก็สามารถที่จะ ดำเนินการทางการเมืองและก็เศรษฐกิจ ของครอบครัว ได้ ทุกอย่าง 5. ยังมีดีลลับหรือดีลแลกประเทศ ที่ยังไม่ได้ปิดดีล นั่นก็คือการนำตัวนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรกลับประเทศ โดยไม่ต้องติดคุกแม้แต่วันเดียวเช่นกัน โดยใช้สถานะความเป็น นักโทษนางฟ้า ที่กลับมาแบบ ยิ่งใหญ่เหนือกว่า นักโทษเทวดาเสียอีก ทั้งหมดนี้ก็คือเหตุผล ที่จะตอบคำถามของนางสาวแพทองธารว่า เมื่อมีการเปิดดีลลับหรือดีลแลกประเทศ กับ ตระกูลชินวัตร และก็ตระกูลชินวัตร ได้รับอะไรบ้าง ทั้งหมดนี้คือคำตอบครับ